เอสูตรเอสูตร
ถ้าพี่ได้ลองโบสีทองว่ะ ลองโบทองคำว่ะ เอสูตร
ไม่พี่เรายังมีเอสูตรอยู่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
I found a charge tower here.
Charge tower.
They're pretty helpful.
พี่เปิด ulti ได้ไหมใช้ ulti ได้ไหมตรงเนี้ย Charge tower เริ่มมาแต่ไอ้เหี้ย Charge tower เลย ไอ้ Wingman ว่ะ
ผมก็ได้พี่
เอาเลย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เปี้ยง
Over there.
เย็นดิ เกาะแตกตัวหนึ่งนะ พี่ขึ้น high ground
Let's move this way.
แล้วพี่มีปืนดีๆพวกวงพวกโวอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มี เจอแต่ R301 อะในบ้านเมื่อกี้
นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้
Enemy over there.
โอ้โห
ผมมาแล้วพี่ของครบละตอนนี้พร้อมยิง พี่อยู่ไหน
อยู่เนี่ย
Target over there.
พี่ผมจะเอสูตรละ
ล้มหนึ่งตัว
ดีพี่
เฮ้ยมีคนยิง
ผมเอาคนยิงพี่ให้ ผมจะถึงมาละ
Recharging shields. Contact with target.
พี่มีคนไปหาพี่มีคนไปหาพี่
หลายคนเลย skill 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 Q Q พี่ Q ดิ พี่ Q เลย
เอซู
พี่ช่วยพี่ทันอยู่หรือเปล่า
ได้พี่ผมเล่นให้
ไม่งเอ้ย
ตายตาย
โอ้โห
Just a wee scratch,
โดน
เอสู
The ring's close, and we've got a whole minute to dodge it.
มีคนมามีคนมา
ฟาร์มเลยพี่ฟาร์มเลย
แล้วผมฮิวอัตโนมัติ
Shields recharge.
เฮ้ยมันปั๊มเกาะให้ด้วยเหรอ
ใช่
Reload. Hostile close.
อี
30 seconds remaining. The ring is nearby. Hostile right here.
ในบ้าน พี่ในบ้านนะแม่งลือชามากเลย
Fire, friends.
เฮ้ยมันใช้อันติเฮ้ยเอาว่ะหลบได้ทัน กูเนี่ยฮอลไลซันไป
Contact.
ไม่ใช่มึงหรอก พี่เราเริ่มมาใกล้รัศมีมันเยอะมากขึ้นว่ะ
Contact.
อย่าไปกลัว
Fire, friends. The ring's moving, friends.
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
Contact with hostile.
ในบ้านเกาะม่วง อ่ะ
Hostile right here.
ไอพี่เรายิงตอดเกาะไว้เรื่อยๆได้
Hostile close.
เราอยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วนะ พี่เราอยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วมั้งเว้ย เฮ้ยข้างในของอิ่มมากข้างในของอิ่ม
Hostile right here.
เฮ้ย ไม่มีคนหลับต่อหน้าพี่เลยอ่ะ พี่
ไม่มี
Contact with hostile. Incoming care package.
ทำไมตัวมันวาร์ปวะ
วอย
Contact with hostile.
เอ้ยมันกดแดงมันกดแดง
Contact with hostile.
โลมาก เกาะแดงว่ะ เอาเกาะแดงจากมันมาเลย ดีมันทิ้งเกาะแดงแล้ว
Pick me up.
ไอพี่อยู่หลังพี่หลังพี่หลังพี่
มาแล้วพี่
มันเกาะเทามันเกาะเทามันเกาะเทาพี่เอาเกาะแดงมาละ
Giving my shields a making contact with enemy.
ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ย แม่งเดือดเจี๊ยบ
น็อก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 สวย
ตาล
Reloading. Wow, looks like that was the last one in the squad.
Impressive kill, darling.
แม่งอะไรจะเหนื่อยขนาดนี้วะ พี่เอาพี่หอบแบบอ่ะพี่มีเกาะนี่
Evo shield here, level 3.
เฮ้ยเราเก็บหมดเลยเหรอ
เออเราเก็บหมดเลย
ไอพี่บ้านนี้รวยมากเลย
Defending this location.
บ้านนี้โคตรอิ่มเลย พี่มีลองโบสีทองอ่ะ เนี่ย
Longbow DMR here.
พี่จะเล่น R99 อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คนอื่น
ใครทำ ใครมาขัดขวาง มันสแกนผม
พี่หนีหนีหนี
ถอยก่อนนะ ถอย ก่อนถอยก่อน
Let's go this way.
ถอยไปไกลๆเลย
บนนี้
Hostile right here. The enemy.
พี่ถอยมาถอยมาเดี๋ยวผมเล่นให้
ไฮเกาไฮเกา
ก่อแตก
พี่ที่ไหนแล้ว
เกาะม่วงมันเกาะม่วง
เฮ้ยเกาะเทาแตกเกาะเทาแตก
ถอยก่อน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 
พี่รอแล้วพี่รอแล้ว
Recharging shield.
พี่ขึ้นมาอยู่เหลี่ยมนี้ละ วงพีวง
ถอยเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลย
We should go this way.
โอเคลองไป เดี๋ยวเราเข้าไปยิงกับมันที่อีกทีก็ได้ไม่ต้องรีบ
Using grapple.
ข้างบนนี้
เอ้ย Horizon จริงๆก็โหดอยู่ นะ
Might be something good this way.
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
พี่มี motherfucking heat shield
เอ้ยแต่ผมอยากดักตีหลังไปด้วยว่ะ เราไป
มันถ้าเกิดจะดักนะมันจะมาตรงนี้
Might be something good this way.
มันโดนวงกินปะ
มันไม่มาตรงนั้นหรอกมันจะมาแถวๆนี้ แต่ว่าเชียปีเตอร์มันก็จะมาแถวๆเนี้ย มันจะมาแถวๆเนี้ยแถวๆนั้นอะ
Hostile over there.
ถ้าเกิดมันจะมานะ
Fash yourself. Here's a pick-me-up.
Let's explore this way.
ต้นไม้ใหญ่เลย เฮ้ยมี
Target over there.
ตามที่พี่คาดไปเลยว่ะ
เอาดิ
Firing.
หนีจะหนีรอดนะ
Target over there.
ฮีชิวอยู่ไหนฮีชิวอ่ะ พี่มันมีคนมาข้างๆเราตัวหนึ่งนะออกเทนอ่ะ
Enemy spotted.
Next ring's a bit of a march, darlings.
I need light ammo.
Shall we get a move on? Numpty in our orbit.
Replicator incoming, friends.
เฮ้ย
Hostile spotted.
ก่อแตก
-60
I am taking fire, friends. Reloading.
ก่อแตกว่ะ
Making contact with enemy.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งเหรอ
อืม
ถามจริง
น็อกหนึ่งพี่
หน้าขึ้นเลย ยิงตูด
เฮ้ยแป๊บนึง
Took out an enemy.
อันนี้คือหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ยังดิ
ไม่หมดเหลือตีมันอ่ะ
Reloading.
มันไม่มาเก็บเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวใครอ่ะ
ว่ามันอ้อมเชียวไหมเออนี่ไงอันนี้ตัวที่ผมยิงล้ม
Enemy.
Oh, brilliant kill.
Setting up a heat shield.
มันเอาพี่เหรอ
มา พี่วีเราจะคงแบบนี้จริงเหรอ
เออ เอาแบบตัวโหดเลยตัวเต็งเลย ตัวเต็งนนทบุรีอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมาเลยพี่รู้สึกได้
Bye bye, pain.
Bye bye pain. พี่ ตรงนี้ พี่กล้าพูดตรงนี้
ใช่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 ตะกี้ผมไปดูมาแล้วแต่มันยังไม่มาตะกี้ ตอนนี้มันน่า
Contact with target.
ไม่ตอนแรกไงตอนแรกผมมา
Taking fire, friends. Reload. Contact with target.
น็อกตายเลย
Grenade, watch out.
And that was the last one.
เออง่ายจริงๆเลย
เกาะม่วง 316เกาะม่วง316พี่เก็บยาอะไรเยอะเลยเก็บยาเก็บตอนนี้กระเป๋าอะไรเก็บไอ้นี่สักสองชุดอะ
Syringe here.
มันเอาละเอ้ยมันมีตีหนึ่งล่าเราอยู่นะเก็บว่าเราเก่งไง
The ring's not exactly what I'd define as close.
มันอยากล้างแค้น
45 seconds till she closes.
เฮ้ยแต่เราไล่เนี่ยเฮ้ยตอนนี้พี่ damage 1,200แล้วอะ
ตอนนี้ผม damage เท่าไหร่วะ500อยู่เลย
พี่
แต่ผมฆ่าไป3อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เปิด Horizon เกมแรกเปิด ค้อน 2,000เลย
Eyes sharp.
นะ
The ring's near and closing in 30.
เฮ้ยเกมแรกเปิดค้อน2,000นี่กลายเป็นตัว main เลยนะกลายเป็น US อะ
มาแล้วมาแล้ว U is is U ไง
เดี๋ยว พี่ว่ามัน
ไม่ดีอ่ะ
เข้านี้ดีกว่า แต่ตรงนี้เสี่ยงเจอคน ตรงนี้ไม่เสี่ยงเจอคน เราเล่นขอบเดี๋ยวเพราะเราอยู่กับสองคน
10 seconds. The ring is fairly close.
โอเคพี่มีตอนนี้พี่มีของเติม R99 อะ พี่เก็บยาครบเก็บยาแน่ๆใช่ไหมตอนนี้
มีเยอะมากอ่ะ
Giving my shields a recharge.
The ring's closing and we ain't in it. I'd suggest we move.
Extended light mag here. Level 3.
พี่ใช้เกาะแดงวะล่ะเดี๋ยวพี่ใช้เกาะม่วง
ไม่อะ
Thank you, darling.
เดี๋ยวจะ
พอผมยิงแป๊บเดียวมันก็ขึ้นแรงแดงแล้วของ ผม
Happy to help, friend.
เท่าไหร่ตอนนี้ damage เท่าไหร่ละ
300เลย300ก็ชิวๆแป๊บเดียว
Incoming care package. I love loot.
เฮ้ยผมได้ยินเสียงซ้าย
เนี่ยไง
นี่ไงนี่ไง
Contact with enemy.
I got a note here.
เปิดแม่งเลยพี่ อันนี้ใครอันนี้คือ เอยู
Hostile right here.
อยู่ บ้านนี้
We've got a bad guy close.
มี
Hostile right here.
เอาดิเข้าไปเลย
Oh my, an enemy.
Receiving damage.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Target spotted. They're dropping a replicator.
ตรงนู้น อย่าขึ้นไปเลยอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปไม่เอาเราเนี่ย
Let's go this way.
ไปบังเกอร์นะไปบังเกอร์นะหกแล้วตอนนี้หกแล้ว คือตอนนี้กลัวเว้ย คือข้างบนอ่ะเรารู้แน่ๆว่ามีคนอ่ะแต่ว่าถ้าเราไปบังเกอร์เราก็จะไม่รู้ว่ามีคนแต่ตอนนี้มาบวกกันอยู่อ่ะเราจะที่
ไม่เราเข้าวงกันดีกว่าเชื่อผมเว้ย ไม่งั้นเรามีสองคนนี้มันเล่นลำบาก
เฮ้ยเรามีโอกาสเราจะสามารถไปดักนี้ได้
Let's move this way.
แล้ว care package ตกหน้านี่แหละ
ไปเดี๋ยวปะ
พี่กลัวคนชิบหายเลยนะ
เฮ้ยบังเกอร์ไม่มีคนมาฟาร์มเลยเหรอ
มีก็ประตูเปิดอยู่ เฮ้ย ปิดประตูปิดประตู ตายไอ้ห่าเอ้ยไม่
สวย
Wow, looks like that was the last.
ไอ้เหี้ยมาอยู่นี่ ได้ไงวะหน้า
Charging my shield.
พี่รู้จักไหมปิดประตูตีแมวไง
นั่นแหละปิดประตูตีแมว
แต่ตอนนี้แมวโดนตีระเบิดละ
มันมาอยู่นี่ได้ไงอะ
Recharging shield.
เมื่อกี้แม่ง
We need a wee rejuvenation.
เมื่อกี้เรายืนบังประตู เลย
The ring's our neighbour, pals, and we've got about a minute to find her.
Repairing.
อืม ใช่ใช่ผมเก็บสองแพ็ค
45 seconds, and the ring ain't far at all.
พี่ศัตรูมีคนอยู่หน้า
Eyes sharp. The ring's near and close to 30.
โดน ไปดิรอเหี้ยอะไรพี่
ไปก็
Contact.
นี่พี่ถอย
Let's go this way.
มานี่ตามมานี่ มานี่ดีกว่ามานี่
ไอ้เหี้ย โดรนไมเมดเนสมา
Let's go this way.
วิ่งตามพี่ ตามแล้วตามมา
ไอ้เหี้ยมันยังไล่หลังมาอยู่เลย
ไม่โคตรน่ากลัว
Sunburn. Best keep your wits about.
วืดวืดอยู่หลังนะ พี่มันยังตามมาอยู่
พี่วิ่งตอนนี้วิ่งทันไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว โอเคทัน
โอ้ยลูนออฟด้วย
I can see that the ring's moving on the map.
ผมยังเป็นเอสยูได้ อยู่
Care package dropping from low orbit.
เอ้ยพี่มีคนอยู่ตรงนี้แน่ๆอ่ะ
Hostile over there.
ตามมานี่
เดี๋ยวเราค่อย
Let's explore this way.
อยู่ตรงแถวๆบะหินน่ะ
<laughs> บะหิน กะ
Let's explore this way.
แถวบะหินตรงนี้ก็ได้ ไม่เคยบะหินไม่ได้แล้วตรงนี้ โอ้เฮ้ยอันนี้เราคลองจริงนะเนี่ย Two man squad เหรอ
เราโห ดออกแล้ว Two Man Squad
I'm going to help by protecting here.
เราอยู่นี่ก่อนนะ มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
เอาไหมเอ้ยมันแค่แพ็ค
Might be something good this way.
Ring countdown starts now.
พี่จะไม่แค่แพ็กเกจแม่งอยู่บนนู้นนะ
Not all of us are in the ring.
ปีนได้ไหมปีนได้ไหมห้ามใช้ skill heal นะอย่าพึ่งนะแม่งมันจะจับเราได้ เฮ้ยพี่โดน
อีกแล้วอ่ะ
<laughs> มันจี้หูแล้ว
Care package over there.
จะไปเอาเหรอ
ไม่เอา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 
Spotted a Bampa over there.
เฮ้ยเสียง เฮ้ยมันเห็นผมว่ามันเห็นผม ไอ้เหี้ยโดน
พี่ขึ้นบนนี่ขึ้น บน
Might be something good this way.
ถ้ามันเห็นพี่แล้วนะแน่ๆนะ
เออมันดีแท็กเลยอะดีเทคเลย
โอเคถ้าเกิด
Might be
ดีแท็ก
ดีเทคจะขึ้นมาข้าง บนนี้
something good this way.
เฮ้ย
ไม่ต่อให้มันชาร์จเรา
ชาร์จไรเฟิล
ต่อให้มันเอาเราเราก็เอามันลงอยู่แล้ว
อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงเลย
เอ้ย
Spotted what we
อย่ายิง
เป็นล้านเลยพี่
science folk call a baddie.
Target spotted.
อย่าดีอะ
เฮ้ยมันมาแล้วหาเรา
ใคร ใช่เหรอ
มันมาหาเราเลยมันแบบจุดประสงค์ชัดเจน
Enemy over there.
นี่ไงว่าแล้ว
Fire.
ชัดเจนอีห่าพี่ไปนู่นไปนู่นไป
Might be something good this way.
นู่นไป
พอดีผมอ้อมมาแล้วเนี่ย
พี่เอาพี่
Bambo
โลมากโลมากจะตายจะตายจะตาย
I am taking fire, friends.
Dinna fash yourself. Here's a pick-me-up. Healing up. Reload.
พี่ผมหนีนะผมหนีนะ
Hostile right here.
Shields recharging.
Grappling.
Healing up.
แป๊บแป๊บแป๊บ
มันยึด
มันตัวเรามา
จริงเหรอ
เออ
Pause! Enemy here!
Giving my shields a recharge.
I think we could all use a pick-me-up.
มันอยู่มันฆ่ามันยึดบ้านเราได้แล้วเราเหมือนหลีกทางให้มันอะ
ก็เราสู้ไม่ได้อะ
ไม่คิดว่ามันเป็นใครกันวะทำไมกูต้องยอมมันเฮ้ยพี่อย่าอย่า
หรือว่าเราต้องไปคิดบ้านคืน
Defending this area sounds good to me.
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไปไม่ไปขอร้องไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป วงมันก็อยู่กับเราอยู่
ถ้าเกิดคลิปนี้แชมป์ขึ้นมานะ ลง YouTube นั่นไง มีคนขึ้นไปแล้วพี่ไปเดี๋ยว
Enemy spotted.
เข้าวงเข้าวงเดี๋ยวนี้เข้าวงเดี๋ยวนี้ตามมาตามมา อย่าให้มันเห็นเราอย่าให้มันเห็นเรานะ
มันมีเอสูตรอยู่กลัวอะไร
บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังเดียวที่รอด
Let's go this way.
เฮ้ย
ไม่ใช่วะบ้านหลังนี้แหละเฮ้ยมันเห็น
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนมันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่อย่าพีกอย่าพีกมานี่เข้ามานี่
Making contact with enemy.
มานี่แอบอยู่นี่แอบอยู่นี่เป็นสายเหลี่ยม สายหลุยส์วิตตอง
มันเห็นพี่โว้ยชิบหายแล้ว
Recharging shields.
โอ้ทีไปก่อนครับ
มันใส่เดี่ยวกัน สามสควอตเล็กกว่าพี่
Giving my shields a recharge.
เฮ้ยมันยิงกันมันยิงกันมันยิงกัน
ไปดิรออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งไปเรายิงมันแกะแล้วพี่เก็บ แอบ
Eye sharp, the ring's near and closing in 30.
มันยิงกันเหรออุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
Hostile close.
ไปด่วนมันล้มสองแล้วมันเป็นล้มกันแล้วล้มกันแล้ว ได้เวลา
มีเกาะทองตัวหนึ่ง
Contact with hostile. I am taking fire, friends.
Contact with target.
10 seconds, dear. The ring's closed and we're cut.
ไอพี่มีคนยิงพี่
จอยพี่จอยถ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 อย
ติดต้นไม้
จะน็อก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 
พี่อาจจะน็อก
Hands up.
พี่อย่าเพิ่งนะ5 4 3เอ้ยพี่ตอนนี้เราชิดวงละเราชิดวงละเราชิดวงละ
Reload. Grenade deployed.
ใครมาวะ พี่อยากให้มันเหลือ2 squad left นะเว้ย
Contact with target.
มาว่ะ ตายหนึ่ง
สวยพี่ผมมาช่วยผมมาช่วยแล้ว
พี่มันล้มหมดแล้วมันล้มหมดแล้วมันล้มหมดมันล้มหมดมันล้มหมดอยู่ในนี้
ไปไปผมดูฝั่งซ้ายให้ผมดูฝั่งซ้ายให้
Taking damage from hostile close.
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ในนี้โลมากโลมากๆเลยจะตายกันหมดแล้ว มันชุบอยู่มันชุบอยู่ ตายสอง พี่จะชนะจะชนะจะชนะ
เหลือในเนี้ย
ชนะบอลเฮานั่น
สวย
ต้องกินดิ ต้องกินดิ เฮ้ยพี่ของที่
Horizon first round
เฮ้ย
Horizon first round
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้สองคน หลอมหลอม